ครับ หมูย่างเจ้าใหม่นะครับเพื่อนๆร้านพี่ญาคนรุมนะ หมูย่างผู้ใหญ่วัน
ครับ
อันนี้ขายไงครับเนี่ย
โลละ350ครับ
อ๋อฮะ
แล้วถ้ากรอบก็3ขีด100 ง่ายๆครับเหมือนเดิมครับ
โล 3ขีด 100เพื่อนๆ เหมือนเดิมครับ เอามาวันนี้กี่ตัวครับเนี่ย
วันนี้มา8ตัวครับ
8ตัวเหลือแค่นี้ฮะ
หมดแล้วครับ
เอาหมดแล้ว8ตัวหมดแล้วโอ้โหไว เพื่อนลูกค้าเข้ามาตลอดนะ3ขีด 3ขีด100
ครับ
3ขีด100
3ขีด100เลย
ถูกมากๆเลย
อยากกินกรอบๆมาที่ร้านพี่ยาโกดังพี่ยาได้เลยนะครับ
นี่ครับ
เขาใส่ฝั่งนี้นี่เอาครับ
นี่ครับสวัสดีครับเพื่อนวันนี้เราพามาดูนะครับหมูย่างครับผมหมูย่างจากราชบุรีหมูย่างผู้ใหญ่วันนะมาดูครับเป็นไงบ้างปะไปเลยครับไปเลยลุยไปเลย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
เชาเชา Channel
ชาวชาแนล
น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีนะ
เชาเชา Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนที่ตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
ช่องใหม่ชื่อเชาเชา Channel
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
จะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มาแนล
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
พูดสิคะ
ครับ หมูย่างเจ้าใหม่นะครับเพื่อนๆร้านพี่ญาคนรุมนะ หมูย่างผู้ใหญ่วัน สูตรอบน้ำผึ้ง นี่จะหมดแล้วเพื่อนๆ ใกล้หมดแล้วจ้า นี่ครับเพื่อนๆ
ระวังนี่มันเยอะหน่อยดิ จะคุยได้ไง
นี่
นี่ครับ
อันนี้ขายไงครับเนี่ย
โลละ350ครับ
อ๋อฮะ
แล้วถ้ากรอบก็3ขีด100 ง่ายๆครับเหมือนเดิมครับ
โล 3ขีด 100เพื่อนๆเหมือนเดิมครับ
กรอบๆครับพี่
เนื้อเป็นยวงๆเพื่อนอย่างเยอะเลย เนี่ยกล่องละ100กล่องละ100สบายๆครับ
ง่ายๆอร่อย
เนี่ยลูกค้าก็เข้าตลอดนะ เอามาวันนี้กี่ตัวครับเนี่ย
วันนี้มา8ตัวครับ
8ตัวเหลือแค่นี้ฮะ
หมดแล้วครับ
เอาหมดแล้ว8ตัวหมดแล้วโอ้โหไว เพื่อนลูกค้าเข้ามาตลอดนะ3ขีด 3ขีด100
ครับ
3ขีด100
3ขีด100เลย
ถูกมากๆเลย
อยากกินกรอบๆมาที่ร้านพี่ยาโกดังพี่ยาได้เลยนะครับ
นี่ครับ นี่ชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อยนะ นี่ครับ กล่องละ100 บาท
เอาใส่ฝั่งนี้นี่เอาพัก
นี่ครับ100 เดียว100 เดียวเพื่อโอ้โหเนี่ย3ขีด100เพื่อน
3ขีด100กรอบๆเลยครับ
เป็นร้านใหม่มาสัก2 อาทิตย์หรือไม่เกินไม่แน่ใจ2 อาทิตย์นะ
นี่
มาก็เสาร์อาทิตย์เพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวก็สับเนี่ย8ตัวเหลือแค่นี้นะ หมดแล้ว เนี่ย3ขีด100 บาท นี่ครับ สับตรงไม่ไหม้ออกด้วยนะนี่ฮะ3ขีด100 3ขีด100ครับ
กรอบไหมครับหมูอบกรอบๆเลยครับ
8ตัวเหลือแค่นี้เพื่อนเหลือแค่ไม่ถึงครึ่งตัว เรามาไม่ทันนะมา เขาใกล้หมดแล้ว ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะดูข้างหลังรถมันจอดแล้วลูกค้าทยอยเข้ามา ต่อเนื่องตลอด อยู่ติดกันนี่ฮะหมูเต้เจ้าใหม่เนี่ยมาใหม่ตอนนี้ เนี่ยลูกค้าเข้าแล้วเพื่อน
กล่องละ100ครับ3ขีด100กรอบๆเลยครับ เก็บไปได้ทั้งวันฮะ
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อน เหลือแค่นี้แล้วหมดแล้ว มาจากราชบุรีนะเพื่อน นี่ร้านเขา หมูย่าง100 ปี อบโอ่ง นี่ครับ ทยอยมาตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วเพื่อน